นี่ครับจุดนี้ก็คือเราจะลงไปที่ อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะหรือว่าผาหำหดนะครับ ตรงนี้ นะฮะเป็นป้ายที่เราจะเดินลงไปด้านล่างครับ เป็นบันไดเดินลงไปด้านล่าง นะฮะ ไม่ รองเท้าไม่ใส่รองเท้า
นั่นมันอ่อนนึบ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 
อุ้ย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 ลองลื่นลองลื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับเรามองไปด้านล่างนะระหว่างทางฮะ ระหว่างทางที่ เราเดินลงนะครับ เป็น คล้ายๆบันไดนะแต่ว่าเป็นหินน่าจะมาทำต่อนะครับโอ้ย ลื่นนะฮะลื่นต้องเดินระวังครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้คือจุด อีกหนึ่งจุดนะครับ นะฮะ ซึ่งเป็นอากาศ นะครับมองไปด้านล่างนะครับเป็น ทิวทัศน์ที่สวยงามครับผมนะฮะ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านด้านล่างฝั่งนู้นก็เป็นเขา นะครับ ตรงนี้เขาเรียก เราไม่รู้ว่าเขาเรียกจุด นะครับมีไม้ระแนงกันนะครับ มีเมืองเห็นไหมครับนู่นครับสวยงามครับสวยงาม ลมเย็นสบายครับ นี่ครับ น่าจะจุดนี้ฝั่งขวาเนี่ยก็น่าจะเป็น จุดผาเนาะ นะครับจุดผา แล้วก็ ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวต้องถามเขาครับ นี่ครับผม เขาบอกว่าประมาณ2 กิโลนะครับทุ่งดอกกระเจียวครับ ด้านบนนี้ก็เป็นผาหำหดด้านบนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดู2ทางเลยแต่ฝั่งนี้เขาก็บอกว่ามาได้ นี่ผาหามหดฝั่งนี้ด้านบนสูงๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ครับจุดนี้ก็คือ นี่ฮะ ระวังเขาเขียนป้ายว่าระวังทางลาดชันนะฮะทางขึ้นไป เขาบอกว่าผาหำหดนะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนครับผมผามันจะหดแค่ไหนมาทางนี้ก็เดินซ้ายเดินขวา แล้วก็มีชื่อต้นไม้ นะครับ จะดูป้าย เดินที่เรียบๆนะ ตรงจุดมีเชือก เขาบอกว่าระวังหินถล่ม ต้อง นี่ครับ ระวังลื่น นี่ครับน่าจะถึงแล้วครับผมจุดนี้ เรามองด้านไปด้านล่างครับ โอ้เป็นวิวสวยงามลมโกรกผิวสวย นะครับ
บางคนอ่ะจะเน้นเอาแต่คน
เนี่ย เป็นอะไรที่สวยงามมาก ความเป็นธรรมชาติครับผม ด้านล่างเป็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ มี หมู่บ้านอยู่ด้านล่างเต็มไปหมดนะครับพี่น้องฝั่งนู้นเขา นะครับ คือเหมือนกับเขาสองข้างนะครับผม ต้นไม้นี่ก็คือติดชื่อไปด้วยฮะ มีป้ายระวังลื่นครับ ครับ ตอนนี้ก็เรามาถึง จุดที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นผาหำหด
หาหำหด
นะครับผาหำหด
หดไหมเดินมาเนี่ย
นะ หืม นะ
โอ้ยปวดแขวก็เอา ตาย อยาก
จุดที่เขา ถ่ายรูป บ่อยครับตรงนี้ ทางนี้อีกจุดหนึ่งครับด้านบนสุดเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็ เราก็จะเดินไปที่ทุ่งดอกกระเจียวครับผม นะฮะอันนี้เป็นผานะตอนนี้เป็นเดินไปตรงผาก็ได้นะครับแต่เราต้อง นี่ครับเดินลัดลงไปด้านล่างซึ่งจะเป็นทางที่มันเรียบกว่านะครับผมนี่ฮะ ซึ่งเป็นทางที่มันเรียบกว่า เคยเห็นกันหรือเปล่าครับพี่น้อง นะ เขาเรียกว่า กาฝากนะเป็นดอกไม้นะครับ เนี่ยเป็นดอกไม้เป็นธรรมชาตินะฮะ ซึ่งโอ้ตัวนู้นยังเยอะเลยนู่น ตัวนู้นยังเยอะเลย นะครับทางลัดลงมา เพื่อที่จะเดินในทางที่เรียบๆครับ อ่ะถือว่าเดินออกกำลังกายไปด้วยครับ2 กิโลนะ ถือว่าเดินออกกำลังกายอยากเดินออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
เดินมาถึง500 เมตรอย่างระยะทาง2 กิโลครึ่ง
คลิปนี้ก็จัดไปครับ เอาทางนู้นเขามีด้วยบ่ เขามีทุ่งเหรอ
ไม่มีก็คือนู่น
อันนี้รอยทางเดินไป อ่ะ
ไปทางนู้น
นี่ฮะ
ทุ่งสวรรค์
ทุ่งบัวสวรรค์นี่ไงชี้ทางนี้ไงเนี่ย
อ๋ออันนี้อันที่สาม
เขาชี้ทางเนี้ย
เนี่ย
โอเคครับเราจะเดินต่อไปด้านบนครับผม